สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ อี พี ที่ ห้าสิบเจ็ด แล้วค่ะ วันนี้เราจะเดินทางไปสองจังหวัดด้วยกันนะคะ เราเริ่มต้นที่จังหวัดนครปฐมค่ะ กับที่นี่วัดใหม่สุประดิษฐารามค่ะ วัดใหม่สุประดิษฐารามนะคะ เป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกายค่ะ ตั้งอยู่ริมแม่น้ำท่าจีนนะคะ ในหมู่ที่สามบ้านกลาง ตำบลนครชัยศรี อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐมค่ะ วัดตั้งขึ้นนะคะ เมื่อพศสองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ค่ะ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ในชื่อวัดใหม่ริมจวน หลังจากนั้นนะคะ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นวิษณุนาถนิพาธรค่ะ ได้ทรงสร้างอุโบสถวิหารสถูป และก็มณฑปพระอีกคู่หนึ่งนะคะ จึงได้ชื่อว่าวัดใหม่สุประดิษฐารามมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ วัดใหม่สุประดิษฐารามนครปฐมแห่งนี้นะคะกำลังถูกพูดถึงเป็นอย่างมากเลยค่ะ ในด้านของความสวยงามนะคะ รวมไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายภายในวัดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นองค์พญานาค พระนอนองค์ใหญ่ พระศรีวลีองค์ใหญ่นะคะ รวมไปถึงโบสถ์สีทองอารามค่ะ ที่เป็นจุดเช็คอินของวัด และขอพรตรงนี้นะคะ จุดไฮไลท์เลยค่ะ พระศิวลีองค์ใหญ่นะคะ ขนาดหน้าตักกว้าง เจ็ด เมตร สูง สิบสอง เมตรค่ะ หล่อด้วยทองเหลืองนะคะ เป็นพระประธานในวิหารสีทองค่ะ เป็นที่เคารพสักการะของพุทธศาสนิกชนจำนวนมาก โดยเฉพาะผู้ที่ทำการค้าขายนะคะ เชื่อว่าการสักการะพระศิวลีจะช่วยเสริมสร้างโชคลาภค่ะ เงินทอง และก็ความเจริญรุ่งเรือง คุณผู้ชมเจ้าขาที่นี่นะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆมากมายเลยค่ะ หลากหลายแขนงหลากหลายวิชามากเลยนะคะ เดินสวยๆสับๆค่ะ ขอพรกันไปเป็นจุดเรื่อยๆนะคะ บอกได้เลยค่ะ เดินอยู่ที่นี่นะคะ ครึ่งวันก็ยังไม่หมดเลยล่ะค่ะ ตรงนี้นะคะ ซี เอ็ม ซี เริ่มเทิ่มเลยค่ะ ขอพรให้มีโชคลาภให้ถูกหวยให้ร่ำรวยนะคะ กราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันด้านนอกกันแบบฉ่ำๆไปแล้วนะคะ เดินเข้ามาทางด้านในค่ะ กับโบสถ์สีทองเหลืองอร่ามตรงนี้นะคะ ยังมีพระพุทธรูปอีกมากมายค่ะ ให้เราได้กราบไหว้บูชาสักการะขอพรกันนะคะ แล้วก็จะลืมไปไม่ได้เลยนะคะ จุดนี้ค่ะ อีกจุดหนึ่งจุดเด็ดของวัดแห่งนี้เลยนะคะ เราจะพาทุกคนนะคะไปลอดค่ะ พระราหูเข้าปากบวบกันไปเลยนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ เดินลอดออกมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เฮงๆรวยๆค่ะทุกคนค่ะ หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะคะ ไม่มีพยันตรายใดๆมากล้ำกลายในชีวิตอีกต่อไปนี้แล้วล่ะค่ะ เดินออกจากโบสถ์สีทองมาแล้วค่ะ ก็มองไปทางด้านซ้ายมือนะคะ เราจะเห็นกับศาลไอ้ไข่ค่ะ แล้วก็เจ้าแม่นางไม้นะคะ คุณผู้ชมเจ้าขา ดูสิคะ ของที่มาเส้นมาไหว้กันเนี่ยบึ้มบั้มมากเลยค่ะ ท่าทางจะเด็ดจะดวงไม่แพ้จุดอื่นเลยนะคะ สายมูสายพญานาคไม่ควรพลาดเลยนะคะ กับบริเวณนี้ค่ะถ้ำพญานาคนะคะ ทุกคนจะได้มากราบไหว้สักการะนะคะ พญานาคราชนะคะ มีหลายร้อยองค์เลยค่ะ แล้วก็บรรยากาศภายในนะคะ ประดับประดาสวยงามค่ะ ด้วยหลอดไฟหลากสีนะคะ แปลกตามากค่ะ บริเวณนี้นะคะ ก็มีบรรยากาศนะคะ เย็นสบายค่ะ แล้วก็มีจุดต่างๆนะคะ ให้ได้ถ่ายรูปกันอย่างมากมายเลย อีกทั้งมีพญานาคองค์ปู่องค์ย่าค่ะ ให้สักการะกัน อุ้ยคุณผู้ชมเจ้าขาเพียบเลยค่ะ ถ่ายรูปกันแบบฉ่ำๆกันเลยนะคะ เดินชมกันไปเรื่อยๆเลยค่ะ โป๊ะป๊ะองค์ไหนนะคะ ก็กราบไหว้ขอพรองค์นั้นละค่ะ แล้วก็ถ่ายรูปกันสวยๆนะคะ เยอะแยะมากมายเลย แล้วเดี๋ยวเจอกันด้านท้ายคลิปของวัดนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ อิ่มบุญอิ่มใจอิ่มอกอิ่มคอนเทนต์กันแล้วหรือยังคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาวัดสวยนะคะไหว้พระทำบุญใกล้กรุงเทพสายบุญไม่ควรพลาดเลยค่ะกับที่นี่นะคะ วัดใหม่สุประดิษฐารามเพราะนอกจากมาไหว้พระขอพรแล้วนะคะเราก็ยังได้ชมความงามของวัดอีกละค่ะ ถือว่าเป็นสิ่งที่หาชมได้ยากเลยนะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะ วันเสาร์อาทิตย์จะมีตลาดน้ำด้วยค่ะ ให้เดินชิมเดินชมเดินช็อปกันได้อย่างสนุกสนานเลยละค่ะ เที่ยงแล้วล่ะค่ะ แวะรับประทานอาหารกลางวันกับดิฉันก่อนนะคะ ที่นี่ค่ะ ริมแม่น้ำนครชัยศรีนะคะ บ้านนัชชา บรรยากาศของร้านนะคะ เย็นสบายค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงกลางวันนะคะ ก็ยังมีลมเรื่อยๆค่ะ ก็ไม่ร้อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ว่าวันนี้เราจะทานอะไรกันดีนะคะ ก็คงจะไม่ทานอะไรเยอะแยะนะคะ เพราะเดี๋ยวต้องเดินทางต่อนะคะ เมนูพร้อมนะคะ อาหารก็พร้อมแล้วล่ะค่ะ สั่งปุ๊บนะคะ ก็ไม่นานเลยค่ะ แป๊บเดียวก็ได้แล้วนะคะ วันนี้เราจะเริ่มจากส้มตำเบาๆค่ะ แล้วก็ต้มยำนะคะ อยากแซ่บค่ะ ตามมาด้วยปลากระพงสามรสนะคะ วันนี้ฉันอยากรับประทานหวานๆค่ะ แล้วก็หอยจ้อนะคะ สุดท้ายด้วยยำรวมมิตรค่ะ รสชาติเบาๆค่ะ ตอนกลางวันอย่าเพิ่งหนักนะคะ เพราะเย็นนี้เราต้องไปกระหน่ำน้ำเกงกันที่ริมทะเลค่ะ อิ่มหนำสำราญเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราเดินทางกันต่อเลยค่ะ เราจะไปที่จังหวัดเพชรบุรี เราจะมาขอพรนะคะ กราบไหว้องค์พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ที่นี่นะคะ วัดเขาตะเคราค่ะ ซึ่งเป็นวัดราชนะคะ สังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ตั้งอยู่ในตำบลบางครกค่ะ อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี วัดเขาตะเครานะคะ เป็นวัดเก่าค่ะ ยังไม่ปรากฏแน่ชัดนะคะ ว่าสร้างในสมัยใด แต่มีหลักฐานชัดเจนค่ะ ปรากฏไว้ในเพลงยาวหม่อมพิมเสนนะคะ ในสมัยอยุธยาค่ะ ในนามว่าวัดเขาดิน กราบไหว้ขอพรหลวงพ่อทองค่ะ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยสูง ยี่สิบเก้า นิ้วนะคะ หน้าตักกว้าง ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ที่เชื่อกันว่าเป็นพระพี่พระน้องกับหลวงพ่อโสธร จังหวัดฉะเชิงเทรา แล้วก็หลวงพ่อบ้านแหลม จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ และบางตำนานนะคะ ก็ยังเล่าว่าเป็นพระพี่พระน้องกับหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ แล้วก็หลวงพ่อวัดไร่ขิงค่ะ ที่จังหวัดนครปฐมอีกด้วยนะคะ ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้มีโอกาสมากราบไหว้ขอพรองค์หลวงพ่อทองวัดเขาตะเคราแห่งนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยนะคะ ถึงแล้วค่ะ เป้าหมายสำคัญของดิฉันในวันนี้เลยนะคะ ทะเลนั่นเองล่ะค่ะ ที่นี่นะคะ หาดชะอำค่ะ หาดชะอำนะคะ อยู่ในอำเภอชะอำค่ะ จังหวัดเพชรบุรี เป็นบริเวณของชายหาดนะคะ ที่ทั้งสวยและก็มีชื่อเสียงค่ะ ไม่ว่าใครก็จะต้องรู้จักอย่างแน่นอนเลยนะคะ ถือว่าหาดชะอำนี้นะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญเลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะมีทั้งร้านอาหารนะคะ ที่พักริมหาด ให้บริการกันแบบเยอะแยะมากมายเลยล่ะค่ะ รวมถึงกิจกรรมริมทะเลนะคะ ที่สามารถไปทำได้แบบชิลๆ เช่น การปั่นจักรยานค่ะ เลียบริมถนนนะคะ แล้วก็เล่นบานาน่าโบ๊ทค่ะ สกูตเตอร์ แล้วก็ขี่ม้านะคะ ชมวิวรอบๆหาดค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญของดิฉันนะคะ บอกเลยค่ะ ดิฉันมานั่งรับประทานอาหารนะคะ น้ำก็ไม่เล่นค่ะ ขี่ม้าก็ไม่ขี่ ทำอะไรก็ไม่ทำค่ะ ดิฉันมาจิกผู้ค่ะ ดิฉันมาดูฝรั่งนะคะ บอกแล้วค่ะ ตามคอนเซปต์ของดิฉันนะคะ ฝรั่ง ฝรั่ง ฝรั่งเท่านั้นค่ะ มาแล้วค่ะ อาหารทะเลนะคะ ที่ดิฉันบอกเอาไว้ว่าดิฉันจะจัดหนักเย็นนี้ค่ะ นอกจากอาหารที่ดิฉันจะจัดหนักแล้วนะคะ ดิฉันก็ยังจะไปขี่ม้าฝรั่งด้วยล่ะค่ะ จะจัดหนักกับม้าฝรั่งนะคะ เอาให้ถึงอกถึงใจสบายจิมแคร์รี่ดิฉันไปเลยล่ะค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมกันจนถึงตอนนี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับคนที่กดไลค์และกดติดตามนะคะ ส่วนใครไม่ไลค์ไม่ตามก็เรื่องของมึงเถอะค่ะ ขี้เกียจบอกแล้วนะคะ พูดมากรำคาญเสียเวลาดิฉันค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อๆไปนะคะว่าดิฉันจะไปเที่ยวต่อที่ไหน สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ